ครับพี่
ครับ
ครับ
ก็ชุดเกราะก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ
ครับ
นะก็จุดเริ่มต้นเนี่ยก็จากที่เราเห็นว่าชุดเกราะเนี่ยหมดอายุ
ครับ
จากที่เราไปลงหน้างาน แล้วก็เป็นเรื่องของความต้องการของคนที่อยู่ที่หน้างาน
ครับ
นะผมผมเชื่อว่าหน่วยงานใหญ่เขาอ่ะมี ความความประสงค์ที่อยากจะช่วยชั้นผู้น้อยอยู่แล้วล่ะแต่มันอาจจะด้วยเรื่องของกระบวนการนะครับ
ครับ
เรื่องของระบบต่างๆ นานาเนี่ยคือหน่วยงานรัฐอ่ะ ทุกคนอยากช่วยแต่ถ้าพลาดเขาก็อาจจะถูกดำเนินการเนาะ เราก็เป็นอีก ช่องทางหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าผมเป็นแค่ ส่วนส่วนหนึ่งนะ เพราะมีหลายท่านนะครับที่สนับสนุนในเรื่องของชุดเกราะเข้าไปให้ในกับหน้างานนะครับ ชุดเกราะของเราเนี่ยที่มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้เนี่ยนะ ร่วม ชุดเกราะเลเวลสี่นะครับ ซึ่งทางท่านโฆษกของทางกองทัพ ท่านบอก ท่านบอก ท่านบอกเลยว่าดำเนินการเรื่องของไม่ว่าจะเป็น อุตสาหกรรมทหารต่างๆนะครับ กับทางบริษัท แล้วก็ ทำเอกสารกันให้ถูกต้อง เรามีหน้าที่อย่างเดียวคือถ้าทุกอย่างพร้อมนะมูลที่กันจอมพลังช่วยสู้ก็จะเป็นผู้ดำเนินการในเรื่องของการจ่ายเงินให้
ครับ
นะครับ เพื่อรัดขั้นตอนและกระบวนการครับ
พี่มองพี่กันมองยังไงบ้าง
ประมาณว่าการจัดหาเนี่ยทางหน่วยงานเป็นคนจัดหามาใช่ไหมพี่
เป็นคนจัดหามาใช่ไหม
ครับ
ที่ไม่ได้เตรียมหรือว่าไม่ได้รู้จัก
ไม่ได้เตรียมอะไรให้เลย
ตัวตัวของบริษัทเนี่ยเราไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเลย
ครับ
ก็รู้กันตอนเกิดเหตุการณ์นี่แหละครับ ถึงได้มีการพูดคุยกัน
ครับ
การพูดคุยกันเนี่ยก็คือตามของ
ครับ
นะว่าของส่งได้เมื่อไหร่นะครับ ตัวของของเนี่ยมี มาตรฐานมีคุณภาพยังไง
ครับ
ซึ่งในตัวของบริษัทเองเนี่ยนะเขาก็มีการคุยกับกองทัพ แล้วก็เราก็เห็น detail ในส่วนของอ่าไม่ว่าจะเป็นเขามีการปล่อยให้กับหน่วยงานอื่นๆนะของกองทัพด้วย มีการส่งออกด้วย แล้วในประเทศไทยอย่างที่เขาพูดอ่ะ
ครับ
ชุดเกราะเลเวลสี่น่าจะมีเพียงเขาคนเดียวด้วยมั้งที่สามารถทำได้ ผมไม่รู้เจ้าอื่นทำได้ป่ะนะ แต่ของเขาเนี่ย น่าจะเป็นคนเดียว
เห็นว่าได้ราคาพิเศษด้วย
แล้วราคาโทรศัพท์ผมอยู่ไหนไม่รู้
ครับ
โทรศัพท์ให้ดู
ครับ
เดี๋ยวผมให้ดูเลย
ครับ ครับ
คือ อ่า ใน ชุดเกราะเลเวลสี่เนี่ยทุกคนจะทราบกันดีอยู่แล้วว่า อ่าเป็นเกราะ ที่มีคุณภาพสูง ส่วนราคาเนี่ยอ่า
ครับ
อ่าราคาเนี่ยก็จะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เห็นว่าหกพันใช่ไหมครับ
จากจากของปกติอ่านี่ผมให้ดูของต่างประเทศนะครับ อันนี้คือของที่เป็นของต่างประเทศนะ
อืม
อ่าต่างประเทศนะครับ มีหลาย step อ่าอันนี้ราคาอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ยู เอส ตกเป็นเงินเนี่ยประมาณ สองหมื่น กว่า
อ๋อ
เลเวลสี่เหมือนกันเห็นไหมครับ
ครับ
อันนี้เดี๋ยวผมส่งให้ด้วย
ครับ
นะเลเวลสี่นะเป็นอ่าสปาร์ตันใช่ไหม
ครับ
อันนี้อันนี้เราจะบอกว่าเป็นแบรนด์เดียวหรือเปล่า อันนี้แบรนด์อื่นนะครับ นี่นะ นี่ Agility นี่นะอ่าโอเคมีตั้งแต่ ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ยู เอส ถึง หกร้อยแปดสิบสาม ยู เอส ก็ยังอยู่ในหลัก สองหมื่น อยู่ดีนะครับนะอันนี้อ่ะก็จะประมาณนี้ส่วนของเดิมนะครับที่ ที่เราไปเจอนะครับเรื่องของวันหมดอายุเรื่องของอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะเอาผมให้ดูแค่นี้แล้วกัน
ครับ
นะครับอ่าอันเนี้ย
ครับ
เนี่ยอันนี้คือหมด สองห้าห้าหก สองพันสิบสาม
ครับ
นะซึ่งผมไม่อ่าผมไม่รู้แหละว่าของเขามันยังสามารถใช้ต่อได้หรือเปล่า นะครับแต่อย่างของเราเนี่ยเอาไปเนี่ยเขามีความต้องการและเขามีความมั่นใจอย่าง
ครับ
หน่วยงานก็โอเคคนที่อยู่หน้างานได้ปลอดภัย
ครับ
ราคาก็อย่างที่ท่านเห็นจาก สองหมื่น กว่า
ครับ
นะครับทางร้านจริงๆเขาก็ขายราคาหลักหมื่นนะ
อืม
แต่เขาช่วยทำบุญ
ครับ
เขาช่วยทำบุญนะครับเพื่อเราเนี่ยเหลือแผ่นละ หกพัน เอง
ครับ
นะซึ่งเอาจริงๆอ่ะเกรงใจเขามากนะเขาก็ช่วยแหละ
ครับ
นะก็ต้องขอบคุณทางบริษัทด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็ของเนี่ยเขาสามารถจัดหาได้เร็วเพราะถ้าตามหลักปกติถ้าทุกคนรู้อ่ะ เวลาจะจัดซื้ออะไรของในลักษณะแบบนี้ผมเชื่อว่าต้องมีหกเดือนถึงหนึ่งปีนะหรืออาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำ
ครับ ครับ
นะครับก็ก็อยากให้ทุกคนดูแล้วกันผมเชื่อเวลาที่มันเกิดเหตุฉุกเฉิน
ครับ
ถ้าเป็นลูกหลานของใครที่อยู่หน้าแนวหน้าสมรภูมิ ทุกคนอยากให้ทุกคนปลอดภัยอยู่แล้วล่ะอยากให้คนในครอบครัวหรืออยากคนที่เรารักปลอดภัยอยากให้ได้กลับบ้าน
ครับ
วันนี้ทุกคนที่ทำไม่ใช่แค่ผมที่จัดชุดเกราะหลายท่านมีเจตนาที่ดี
ครับ
นะมีมีสิ่งดีๆที่อยากจะทำให้แล้วตัวผมเองทุกคนลองไปเทียบได้
ครับ
ถ้ามูลที่กันจอมพลังช่วยสู้จะหากิน จะทุจริต เกาะสองหมื่นกว่าทำไมเรายังเอาราคาอยู่ในแค่หกพันนะ
อืม
ทำไมเราไม่บวกเข้าไปทำไมเราไม่เพิ่มเข้าไปนะในเวลาที่ของหายาก
ครับ
ในเวลาที่ของขาดแคลนทำไมเราไม่บวกเราไม่ทำเราไม่ฉวยโอกาสนี้ถ้าเราจะทุจริตนี่แค่ดูแค่นี้ก็เห็นแล้วครับ
ครับ
นะแล้วชุดเกราะเนี่ยอย่างอย่างที่ไป ไม่ใช่ว่าซื้อเอาเท่
ครับ
มันสามารถใช้งานได้จริงนะตำรวจตชดมีหลายท่านที่ถูกบึ้มเนี่ยตกมาอยู่ตอนห้า
ครับ
แล้วก็ติดเกราะเราเขาถึงปลอดภัย
อ๋อ
ครับ
อย่างคุณภาพอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องแบบเอาพี่การคือดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับส่วนชุดเกราะเลเวลสี่อย่างที่ทางท่านโฆษกแจ้งเลยว่ามาตรฐานเนี่ยอาจจะสูงกว่าที่กองทัพใช้ด้วยซ้ำคือตัวนี้เขาส่งออกไปที่ต่างประเทศนะ
ครับ
มาตรฐานเนี่ยผมว่าถ้าถ้าเขาทำไม่ดีเขาไม่สามารถส่งออกได้นะครับ
ครับพี่การครับแล้วทีนี้อย่างกรรมาธิการทหารของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยหลังจากนี้เขามีการนัดแนะนัดหมายให้พี่กันไปเข้าชี้แจงในกรรมาธิการอีกไหมครับหลังจากนี้
อืมผมเห็นเขาเหมือนว่าเขาไม่ไม่ต้องเรียกผมไปแล้วมั้ง
ครับ
เห็นเขาว่าไม่เรียกผมไปแล้วมั้งใช่ไหมแต่เอ่ออย่างนี้
ครับ
ผมผมจะฝากอย่างนี้แล้วกันคือในกรรมาธิการเนอะผมผมส่วนตัวผมถามวันนั้นผมบอกว่าส่งลิงก์ให้ผมหน่อย
ครับ
เพราะผมไม่เห็นเพราะผมไม่ได้เป็นคนตอบตอบโพสต์เองหรืออ่านข้อความเองนะเวลาการทำอะไรอ่ะอย่างผมเคยเห็นกรรมาธิการอื่นๆจะเชิญผมก็ส่งมาเป็นเอกสาร แต่ไม่ใช่แบบว่าท่านพิมพ์มาในแชทแล้วก็แคปเอาไปแขวน ผมไม่รู้ว่ามันเป็นระบบราชการแบบไหนนะที่เขาทำ
ครับ ครับ
นะเหมือนมีท่านสสของของทางท่านเคยพูดว่า
ครับ
ผมเนี่ยชอบเอาไปแขวนล่าแม่มดต่างๆผมถามว่าพฤติกรรมที่ท่านทำเนี่ยเป็นการล่าแม่มดไหม
ครับ ครับ
เป็นการเอาแชทอยู่ดีผมไม่รู้ตัวเลยแคปออกไปแล้วก็เอาไป
ครับ
แขวนน่ะอย่างนั้นน่ะมันมันเป็นหลักของราชการที่เขาทำได้หรือเปล่า
ครับ
นะครับ
ตอนนี้อยากให้พี่กันพูดถึงความรู้สึกการมุมมองตอนนี้ว่าท้อไหมพี่ที่โดนตรวจสอบทั้งเรื่องต่างๆรวมไปถึงเรื่องมูลนิธิด้วยอะไรเงี้ยพี่
ครับผมไม่ส่วนตัวผมนะก็ไม่ท้อแล้วครับเวลานี้ผมมาอยู่ในเป็นบริบทของพ่อค้าออนไลน์
ครับ
นะ ผมเชื่อว่าทุกคนที่อยู่หน้างานเห็นผลงานที่ผมทำ
ครับ
หลายคนได้รับ สิ่งที่พวกเราทำจริงๆนะของของที่มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้จัดไปนะสามารถช่วยได้จริงๆ
ครับ
แล้วการตรวจสอบตรงนี้มันคือทางที่ผมจะไปในสู่ของ ความกระจ่างโปร่งใส
ครับ
นะครับวันนี้ผมถามทุกคนแบบนี้แล้วกัน วันนี้มีแต่คนพูด บอกว่าผมอาจจะ บางคนนี่ไปถึงเยอะนะเป็นฟอกเงินมั่งเป็น กระบวนการเทามั่งเป็นนู่นนี่นั่นเป็นมูลที่อะไรต่างๆนานาเนี่ย
ครับ
วันนี้ทุกคนเห็นไหมยังไม่มีใครเอาหลักฐานอะไรออกมาพูดเลยนะ
ครับ
แล้วผมบอกว่าผมไม่ใช่ก็จะต้องบอกว่าต้องใช่ให้ได้
อ๋อ
เพราะคำถามถ้าคำตอบไม่ถูกใจเนี่ย
ครับ
จะมีการเบี่ยงไปเรื่อยๆทุกคนลองดู
ครับ
เอกสารที่ผมแสดงในกรรมาธิการทหาร
ครับ
ผมเปิดไปปุ๊บ อ้าวก็เปิดโต้กลับมาว่านี่มันคือหนังสือขอบคุณมันไม่ใช่มันคนละฉบับ
ครับ
พอเราบอกว่านี่เป็นหนังสือขอสนับสนุนก็บอกว่าเป็นหนังสือขอบคุณ
อืม
พอบอกว่าเป็นอ่ะเราพอเราลงปุ๊บก็บอกเบี่ยงประเด็นไปอีกบอกเป็นของตชด
ครับ อ๋อ
มันก็จะมีเนี่ยทุกคนลองดูมันก็จะเบี่ยงเบี่ยงเบี่ยงไปเรื่อยๆวันนี้มีข้อกล่าวหากันจอมพลังต้องไม่ดีอ่ะไม่ดีให้ได้
ครับ ครับ
ผมบอกทำไมท่านไม่บอกผมยึดครองโลกไปเลยผมวางแผนจะยึดครองโลกไปเลยอย่างนั้นอ่ะคือ
ครับ
ใส่มาหมดอ่ะวันนี้ เนี่ยอ่ะมูลที่ก็บอกแล้วว่าไม่มีการถอนเงินออก
ครับ
ไม่มีการถอนเงินสดออกด้วยอ่ะกรรมการประธานไม่มีได้รับเงินเดือนด้วยอ่ะ
ครับ ครับ
เอาแล้วงี้ใครรับผิดชอบมีใครออกมาแก้ข่าวให้ไหม
อืม
ไม่มีนะครับ
ครับ
นะมีแต่คนใส่ใส่ใส่ตั้งคำถามตั้งคำถามนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นนู่นออกมา
ครับ อืม
ไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ
ทีนี้ขออนุญาตสอบถามครับ
อ่า ครับเรื่องว่าอ่ามีสื่อไปตามที่บ้านของคณะกรรมการด้วยเหรอครับ
อ่าใช่
อืม
อันนี้ก็คือ หลายอันนี้อันนี้ผมจริงๆนะ
ครับ
คือหลายท่านเนี่ยอย่างเงี้ยจะเอาอะไรก็มีการนัดมีการคุยมา
ครับ
แต่อาจจะมีบางบางท่านนะ
ครับ
ไปถึงหน้าบ้านกรรมการไปเฝ้าไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง เอาจริงๆเขารู้สึกไม่ปลอดภัย
อืม
ในส่วนอย่างแรกเลยว่า
ครับ
รู้บ้านเขาได้ยังไง
ครับ
อยู่ดีๆไปรู้บ้านเขาไปบ้านแม่เขาด้วยนะ
อืม
ไม่ได้ไปบ้านเขานะไปบ้านแม่เขาด้วยไปบ้านแม่ยายอะไรอย่างเงี้ยคือผม
ครับ ครับ
ผมเอาตรงนะถ้าด้วยความที่แบบเราเรารู้สึกถ้าเราอยู่บ้านอยู่ดีๆเราไม่เคยบอกว่าบ้านเราอยู่ไหนอยู่ดีมีคนไปถึงบ้านเราอ่ะเรารู้บ้านเราได้ยังไง
ครับ ครับ
นะครับแล้วเรื่องของความปลอดภัยล่ะจะอยู่ที่ไหนถ้าสมมติมีการพูดออกไปต่อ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 อย่างนี้ทุกคนไปบ้านมันไม่มีเรื่องของความส่วนตัวแล้วนะคือถ้าจะเอาอะไรเรานัดคุยกันได้
ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เอ่อผมผมมองว่าอย่างนี้นะคืออีกมุมมองหนึ่งมันเป็น มัน มันมองแล้วเหมือนเป็นลักษณะของการล่าแม่มดเอออย่างเงี้ยมันคือการไป
อืม
ไปบ้านไปอะไรแล้วเนาะนะครับ
ครับ ทีนี้พี่กันครับแนวทางการช่วยเหลือชายแดนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนี้ประชาชนที่อยู่ชายแดนหลายคนเขาก็แสดงความห่วงใยให้กำลังใจพี่กันมาอยากให้พี่กันกลับไปช่วยอย่างเงี้ยพี่กันหลังจากนี้จะยังไงต่อครับพี่
ผมผมอยากกลับไปช่วยทุกคนมากเลยผมพูดจากใจนะเพราะว่า
ครับ
เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามีทหารชั้นผู้น้อยผมเคยเจอที่หน้างานด้วยเขามาพิมพ์บอกว่ากลับมาได้แล้วคิดถึงมากแล้วก็ขออนุญาตเอารูปผมไปทำเป็นเป็นล็อกเก็ตห้อยคอเพราะรู้สึกว่าเขาได้รับความช่วยเหลือจากผมอะไรเงี้ย
ครับ ครับ อื ม ครับ
ผมอยากกลับไปช่วยทุกคนมากๆผมบอกอยากจากใจแบบนี้เลย
ครับ
นะครับโครงการที่ยังทำอยู่ ก็จะให้ทำต่อไปของมูลที่ก็ทำต่อไปดำเนินการต่อไปให้เรียบร้อยให้เสร็จเบ็ดเสร็จ
ครับ ครับ
นะครับแล้วถ้าทุกอย่างตอนนี้อ่าโอเคผมสามารถพิสูจน์ตัวเองเพราะแล้วผมมั่นใจว่าพิสูจน์ตัวเองได้
ครับ
นะ เราเสร็จเราก็จะกลับไปเพื่อไม่อยากส่วนตัวผม
ครับ
ไม่อยากให้ทหารด่างพร้อย
อ
ไม่อยากืให้ผู้น้อยต้องได้รับผลกระทบด่างพร้อยไปด้วยแต่ทุกคนหน้างานรู้อยู่แล้วว่าผม
ม ครับ
ช่วยแบบไหนช่วยยังไง
คือยืนยืนยันว่าเราในใจเราก็อยากจะช่วยเหมือนเดิม
อยากไปช่วยอยู่เหมือนเดิม
ถูกต้องเพราะผมรู้จริงๆคืออย่างที่ทุกคนเห็นน่ะหน้างานที่ผมไปเจอทหารชั้นผู้น้อยตำรวจตชด
อืม ครับ
มีห้องน้ำห้องเดียวอยู่กันตั้งเยอะตั้งแยะ
ครับ
บางคนต้องไปอยู่ตามธรรมชาติเงี้ย
ครับ
ที่นอนมีมีแต่เห็บ
ครับ
อย่างเงี้ยรองเท้าเอยอุปกรณ์ต่างๆ
ครับ
ถ้าเราไปพัฒนาผมเชื่อเวลาเนี้ยเราทุกคนน่ะช่วยกันน่ะ ไม่เห็นจะต้องโทษใครเลยเวลาที่รั้วของชาติเขาปกเวลาเขาเกิดปัญหาเนี่ยเขาไม่เคยแยกแยะนะว่าคนนี้ไม่ชอบเขาหรือคนนี้ชอบเขาแล้วเขาเลือกช่วยเขาช่วยทุกคนเวลาเนี้ยเวลามันเกิดเหตุฉุกเฉิน เราก็ช่วยกันวันนี้เขมรน่ะเห็นไหม เขมรน่ะ
ครับ
คนเขมรยังเอาของไปช่วยทหารไปช่วยตำรวจ ไปช่วยคนที่อยู่ชายแดนของเขมรเองแต่เขมรไม่เคยลุกออกมาไป
อืม
ไปตั้งคำถามหรือไปเริ่มดำเนินการกับคนที่ออกไปช่วยเลยนะ
ครับ
แล้ววันนี้ประเทศไทยอ่ะใครจะกล้าช่วย
อืม
ผมถามวันนั้นน่ะ
ครับ
วันนั้นน่ะพวกท่านอยู่ไหน
ครับ
ในเวลาที่ทหารน่ะสู้รบกันเวลาที่มีการสูญเสีย
ครับ ครับ
พวกท่านอยู่ไหน
ครับ
แต่วันนี้อ่ะผมไม่ผมผมอยู่หน้างานผมอาจจะไม่เคยเห็นพวกท่านแต่เวลาเนี้ยพอจบเรื่องทหารทำงานทุกอย่างเต็มที่อ้าวทำไมกลายมาออกมา คนช่วยโดนไปด้วย
ครับ
คน อ่า คนที่ได้รับความช่วยเหลือโดนไปด้วย
ครับ
มีอีกส่วนหนึ่ง บอกว่าวันนี้มีมีสสบางท่านบอกว่าออกมาว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันเข้าข่ายผิดกฎหมาย
อืม
ผมผมไม่ได้ท้านะ
ครับ
ดำเนินการกับผมได้เลยนะครับผมยินดีผมย้อนเวลากลับไปได้ผมก็จะทำเพราะชุดเกราะที่ไม่ว่าจะมูลที่กับหน่วยงานแล้วร่วมมือกันจัดไปหาเนี่ยจัดหาไปให้เนี่ยมันได้ช่วยชีวิตคนไปแล้ว
ครับ ครับ
ผมพร้อมนะเพราะว่าถ้าวันนั้นผมไม่ทำมันอาจจะมีคนจากไปแล้วสามคน
ครับพี่กัน
ครับ
พี่การครับเห็นช่วงนี้ไลฟ์สดมีตัดพ้อว่าคนที่เคยรักเราเนี่ย
ครับทีนี้
เดี๋ยวนี้ก็หายไปตรงนี้เรารู้สึกยังไงบ้างครับว่าคนที่เคยสนิทกันเนี่ยมันหายกันไปหมดในยามที่เราลำบาก
ก็อย่างนี้ คน ถ้า เอฟ ซี ผมนะผมเชื่อว่า เอฟ ซี ผมเนี่ยรักผมแล้วเห็นในสิ่งที่ผมทำก็เหนียวแน่นอยู่ก็ยังอยู่นะครับเพราะว่าอย่างเราปล่อยของเนี่ยไม่กี่วันได้ ได้หลายสิบล้านแล้ว
ครับ
พูดอย่างนี้ยังเหนียวแน่นอยู่แต่ในส่วนคนที่เคยรักกันไม่ว่าจะเคยคุยกันแบบนี้
ครับ ครับ
เคยดีต่อกันเคยขอความช่วยเหลือผมด้วยซ้ำบางท่าน
ครับ
นะเปลี่ยนมาไม่ว่าจะเล่นผมออกมาโพสต์ผมหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับ ผมไม่ว่านะแต่มันเหมือนเวลามันคัดคน
ครับ อืม
มันไม่ได้มีแค่คนในส่วนนี้หรอกครับที่ว่าผมยังมีคนหลายท่านที่ออกมาให้กำลังใจผมผมยกตัวอย่างอาจารย์เบียร์ป๋าเลวัต
ครับ ครับ ครับ
อาเจ๊เอ
ครับ
นะยังมีอีกหลายคนพี่เล็กฝันเด่น
ครับ
ยังมีคนที่เป็นจิตอาสาหน้างานหลายท่านที่มาให้กำลังใจก็ขอบคุณมากๆจริงๆ
ครับ พี่กันครับขออนุญาตสอบถามถึงคุณณวัฒน์นิดนึงฮะที่เขาบอกว่าอ่าถึงแม้ว่าพี่กันจะโอนเงินส่วนตัวไปให้แล้วแหละแต่ว่าเขาบอกว่าอยากจะได้เงินจากที่โอนจากมูลนิธิ
ครับ
มูลนิธิพี่การไม่ใช่จาก
อะไรเงี้ย
อ๋อ
ส่วนตัวพี่การเลย
พี่กันมองยังไงบ้างเรื่องนี้จะ
จริงๆผมเห็นมูลที่เขาโพสต์
ครับ ครับ
ไปเมื่อสองวันที่แล้วนะ
ครับ
มูลที่เหมือนเขาประชุมกันแล้วก็เขามีการคืนเงินไปให้คุณณวัฒน์ไปแล้วด้วยนะ
คือไปแล้ว ครับอ๋อ
นะครับก็คือคืออย่างนี้เหมือนที่ผมบอกอะนะก็เราก็พยายามตามใจทุกอย่างนะอยากเอาอะไรก็ก็ก็แล้วแต่ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ
ครับ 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 แล้วมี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 ข่าวว่าเขาไม่อยากร่วมงานกับพี่กันอะไรเงี้ย
ตรงนี้ยังไงพี่การ
ครับ ถามผมสักคำครับอยากให้ถามผมสักคำว่าผมอยากร่วมงานด้วยไหมครับครับ
อืม
ที่จริงมันอ่ามีได้มีการติดต่อหรืออะไรอย่างนี้ไหมพี่การสำหรับการร่วมงานหรือมีการโทรกันไหมว่าจะร่วมงานหรือไม่ร่วมอะไรอย่างนี้ไม่มีเลย
ไม่ไม่ไม่มีครับเพราะนี้
ครับ
คืองานอ่ะตอนนี้คนทักเข้ามาที่จะปล่อยของเนี่ยสามพันคนแล้ว
ครับ
คือตัวผมเองอ่ะ ไม่ได้ตอบเองเลยครับมันไม่ไหวตอนนี้แอดมินหลายคนมากที่คอยตอบเยอะมากก็
ครับ ครับ
ผมไม่รู้หรอกว่าใครทักมาไม่ทักมาต้องบอกตรง
ครับ พี่กันครับขอถามเรื่องปราสาทตาควายนิดนึงเพราะพี่กันเองก็ไปช่วยสร้างบังเกอร์สร้างห้องน้ำสร้างอะไรตรงนั้นเยอะแล้วตอนนี้เหมือนกับว่าชาวบ้านเองเขาก็เหมือนกับอยากจะได้ปราสาทคืนทหารแนวหน้าเองเขาก็เจ็บปวดสิ่งที่เขมรทำอะไรเงี้ยพี่กัน
อ่า
มองยังไงบ้างตอนนี้ครับอยากกลับไปเหยียบที่นั่นอีกไหมฮะปราสาทตาควาย
ในบริเวณแถวนั้นเนี่ยผมสนับสนุนน้องๆที่เป็นชั้นผู้น้อยที่อยู่หน้างานเยอะมากนะผมพูดจริงๆ
ครับ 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 ครับ
ห้องน้ำเอ่ยอะไรต่างๆนานา
ครับ
เอ่อทุกคนเนี่ยผมคุยกับในหน่วยตรงนั้นทุกคนตั้งใจมาก
ครับ
นะที่ที่ตอนนี้ปราสาทตาควายยังเป็นของไทยอยู่นะผมจะพูดอย่างนี้นะยืนยันว่าเป็นของไทยอยู่
อืม ครับ
ทุกคนก็มีความตั้งใจมากว่ายังไงเนี่ยคนไทยจะต้องได้กลับไปเหยียบที่ตรงปราสาทตาควาย
อืม
นะผมผม
ครับ
ผมส่วนตัวผมนะผมก็ยังสนับสนุนในทุกวิธีทาง
ครับ ครับ
ยุควิทุกวิธีการเลยที่จะต้อง ให้คนไทยกลับไปสู่ในตรงปราสาทตาควายได้ทุกวิถีทางครับสนับสนุน
ครับความรู้สึกพี่กันส่วนตัวอยากจะให้มีการเปิดด่านไหมครับช่วงนี้
ส่วนตัวผมยังอ่ะ
อืม
ส่วนตัวผมนะส่วนตัวผมนะครับว่าผมรู้สึกว่า
ครับ ครับ
เออ เราไว้ใจเขมรได้เหรอในในเวลาไม่กี่วันเนี่ยเรารู้จักเรา
ครับ
อยู่กับเขมรมาหลายสิบปีเห็นไหมเขมรทำอะไรกับเราบ้าง
ครับ
นะครับวันนี้สิ่งที่เราเปิดไป
ครับ
มัน ถามชาวบ้านดีกว่า
ครับ
ถามชาวบ้านดีกว่านะครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่กันยาวนิดหนึ่งพี่กันเพราะว่าไม่ได้เจอกันหลายวัน
ครับ ครับไม่เป็นไร พี่ฟ้าขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณจ้ะ
พี่การฝากที่แบบคนที่ให้กำลังใจพี่กันอะไรอย่างเงี้ยครับคือตอนนี้เขาเยอะมากเลยว่า
อ๋อ ครับก็ขอบคุณทุกคนที่รักกันขอบคุณที่เห็นในผลงานขอบคุณที่จำในสิ่งที่ผมทำได้
อืม
เอ่อก็ถ้ามีเวลาครับโอกาส ที่ดีหรือว่า ทุกอย่างมาลงตัวแล้วก็เดี๋ยวผมจะกลับไป
ครับ
ทำในสิ่งที่ทุกคนอยากให้ผมกลับไปครับ
อืมอย่างเมื่อวานไปสัมภาษณ์เจ๊เอ๋สระบุรีเขาก็บอกว่าเออให้กำลังใจกันแล้วก็เห็นกันตามจริงด้วยตาเนื้อของเขาเลยนี่พี่การมีอะไรอยากบอกเจ๊เอ๋ไหมครับ
ขอบคุณมากเจ เวลา
คุยกันตลอด
เวลาเนี้ยเจผมไม่เคยคุยส่วนตัวกับเจเอเลยนะ
อืม
เจเหมือนเป็นกัลยาณมิตรที่ดี
ครับ
ที่อ่าโอเคเขาเห็นหน้างานจริงแล้วเขามาสะท้อนให้ทุกคนเห็นนะครับก็ขอบคุณมากๆขอบคุณที่กล้าที่จะออกมาพูดออกมา
ครับ
อ่าเอาผลงานออกมาพูดแล้วกันขอบคุณที่รักกันนะครับ
ครับพี่กันขอบคุณครับ
ครับครับ
พี่กันขอบคุณนะครับ
จ้าจ้าพี่ฟ้าขอบคุณจ้า <laughs> สวัสดีครับสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า จ้าสวัสดีจ้า
ก็ทีมงานที่อยู่เบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้ทั้งสามท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเดี๋ยวเชิญทั้งสามท่านพักผ่อนก่อนนะคะทุกท่านจะยังอยู่กับเราก่อนนะคะ และรางวัลต่อไปค่ะเป็นรางวัลสาขาผู้ทำคุณประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติ ขอแสดงความยินดีกับคุณ กันนทัศน์พงษ์ไพบูลย์เวชหรือคุณกันจอมพลังค่ะ ถือว่าเป็น
ครับ
หนึ่งบุคคลนะคะที่มีเจตนาดีที่จะทำเพื่อสังคมของเรานะคะยินดีด้วยนะคะกับพี่กันเดี๋ยวเชิญถ่ายภาพก่อนนะคะ
ครับ ครับ
พี่กันชูได้เลยนะคะ
อ๋อครับ
สวยงามมากเลยค่ะเดี๋ยวเชิญพี่กันกล่าวความรู้สึกสักเล็กน้อยค่ะ
ครับ ตื่นเต้นมากเลยครับไม่เคยมางานอย่างนี้เลยครับปกติจะไปอยู่ในป่าในเขาก็แปลกๆเหมือนกันแต่ก็ดีใจมากๆครับ ก็ เอ่อเป็นรางวัลที่ ผมภูมิใจมากๆที่ภูมิใจมากๆก็คือว่า ก่อนหน้านี้ผมให้ทีมงานถามว่าวันนี้ สิ่งที่ผมออกไปช่วยเหลือสังคม นะแล้วก็ทุกคนก็เห็นแล้วครับว่ามันมีข่าวมีข่าวที่อาจจะมี feedback ที่ไม่ดีกลับมา ทางงานยัง confirm ที่ยังอยากจะให้ผมอยู่ไหม ก็ได้รับคำตอบมาว่ายัง confirm ที่จะให้ผมอยู่ ผมดีใจมากๆนะ การที่เราออกไปช่วยสังคมหรือออกไปทำอะไรเพื่อ คนที่ลำบากยากจนหรือคนที่เขาลำบากเนี่ย ตอนแรกผมก็คิดนะว่าเราก็คงไม่อยากได้อะไรหรอก แต่พอเกิดเหตุการณ์วันนี้สิ่งหนึ่งที่ผมอยากได้คือ กำลังใจ กับการที่ทุกคนได้เห็นว่าสิ่งที่ผมทำไปมัน มันมีคนเห็นจริงๆแล้ววันนี้ รางวัลนี้คือสิ่งที่เป็นการตอบ ในสิ่งที่ผมต้องการก็คือมันเหมือนเป็นกำลังใจและกำลังใจหนึ่งจากที่ผมเนี่ยรู้สึกว่ามันหมดแรงแล้วรู้สึกไม่อยากทำแล้ว ขอบคุณมากนะที่ทำให้ผมรู้สึกว่าอยากจะกลับไปทำต่อเลย ขอบคุณที่เห็นในผลงานนะครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณกัน